สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด
ROV
Crazy Skill นะครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
เพราะว่ามันเปิดเล่นวันนี้อีกวันหนึ่งนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็ตานี้ผมหยิบเอาเอลสุมานะ จริงๆจะบอกว่าหยิบไม่ได้แล้วเพราะว่ามันสุ่มนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิด
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอลสุมันได้อะไรพิเศษในโหมดนี้บะโอ้โห ซูมทีทั้งแมป
พร้อม
โหดเกิน
เสมอ
มีหน้าละทำไม ตาก่อนหน้า เอลสุฝั่งตรงข้ามมันยิงเราได้แบบว่า
การแสวงหาความ
โหดมากนะครับ
คือการมีจุด
บวาร์ปอยู่เนี่ยโดนมันยิงปุ๊บกลับบอไวขึ้นเลยนะ ท่าหนึ่งก็รู้สึกว่าจะวางได้หลายจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมในป้อมนี่แหละ เอ๊ะ ฝั่งตรงข้ามทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นนะ ล่อเราเหรอหรือยังไง นี่ไงจริงด้วย <laughs> มีทาร่าหลบอยู่นะครับ
นิ่งเอาไว้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยว แก๊กดึงไกลมากนะ ก็ทีมผมนะครับประกอบไปด้วย เทียวแอนนัสนะครับเซฟิสนาคอสมาลอตแล้วก็เอลสุนะครับ นี่ไงโอ้โหยิงโดนด้วยวะ จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ศัตรูก็ได้นะ เล็งอย่างเดียวพอเดี๋ยวนะรอมัน cooldown แป๊บหนึ่ง
ถอยไป
ตัวไหน เคาะเห็นไหมยิงโดนด้วย เวลาเรายิงไกลเนี่ย มันก็จะเล็งยากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมเรามีนาคอสอยู่
และเด็ดขาด
โหมดนี้นาคอสก็ค่อนข้างโหดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้นาคอส
จะหนีจากไป
ทำ damage ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะคอยเสริมโดยการยิงในระยะไกลแบบนี้นะ อุ้ยอย่างไกลอะ ยุยก็ยุยเหอะมา สกอร์ตอนนี้นะครับ3-2แล้วเราก็ kill ไปได้ตั้ง1ตัวเนี่ย
ลากหัวคมคม
ไปช่วยมาลอตเอา Abyssal Dragon ดีกว่า ตึมไม่ลาดไม่ลาดเราจะให้นาย
พลังมอบ
อ้าว Dark Slayer เหรอ
ให้แก่ข้า
เอาละเราเริ่มงงละ วิยุยยุยหนีก่อนไม่ได้ไม่ได้ อย่าใกล้เกินครับ ดีนะว่าฝั่งตรงข้ามรอบนี้ไม่มีมูลาดนะ ถ้ามีมูลาดนี่คือแบบ เอ๊ะหรือว่ามีวะ
พลังมอบความหวังให้แก่
ลืมดูตอนต้นเกมนะ ยุย นี่เป็นไงเรา ตอนนี้ฝั่งเรานำนะครับ
พร้อมเสมอ
เอ๊ะหรือว่ามี คือตอนนี้นะ ผมเริ่มงงกับ skin ไง พอใส่ skin มาอ้าวเราลืมแล้วว่าตกลงไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรวะ เพราะว่าตอนนี้เขาปล่อยให้เล่น skin ฟรีไงครับ นี่ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนยิงโดนด้วยนะ เฮ้ย มีมูลาดนี่ไงที่ตายไป โอเค อย่างนี้ต้องระวังแล้วนะ
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า <laughs> ไอ้ โทรศัพท์นะ128 ความจำ128 มันเริ่มไม่พอแล้วเนี่ย พอดีว่าเราอัดหลายเกมไง และบางคลิปเราก็ไม่ได้ <laughs> เอามา พากย์เสียงทับ จากตอนเล่นจริงก็เลย เก็บสะสมไว้ จนตอนนี้มันเริ่มเต็มแล้วครับ แล้วพอจะ AirDrop ไปใส่อีกเครื่องนึงใช้เวลานานมากอะเพราะว่าไอ้คลิปนึงเนี่ยเวลาเราอัดจากหน้าจอเนี่ย มันอยู่ประมาณเกือบกิกหนึ่งเลยนะ กิกถึง2กิกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะต้อง
หลายคนก็
เอาคลิปดีๆลงช่องหลักครับ แล้วก็คลิปที่เล่นปกติแพ้บ้างชนะบ้างก็เดี๋ยวเอาไปลงช่องรองแล้วกัน ว่าจะสร้างช่องรองขึ้นมา อุ้ยโดนดึงชิปแล้ว นี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย โอ้โห ดูเลือด เกือบตาย ก็เดี๋ยวถ้าผมสร้างช่องรองเมื่อไหร่แล้วใครแบบ ชอบดูผมเล่นเกมนี้นะ เกม ROV นี้ก็ หรือเกมอื่นๆก็ตามนะครับ เพราะว่า บางทีเราก็เล่นหลายเกมแหละ แต่ว่าช่องหลักเรา ลงแค่สี่เขาเรียกว่าอะไรอะ4คลิปต่อวันไง ลงเยอะเดี๋ยวชาวบ้านได้ <laughs> เดี๋ยวใครตามแล้วแบบว่า เอ้ย ทำไมช่องนี้มันลงเยอะจังอะไรเงี้ยนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยว ไป สร้างช่องรองอีกช่องหนึ่งละกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างนะ เดี๋ยวว่ากัน โอเค เอลสุซูมเลย อยู่ไหนวะ เราไปดันป้อมดีไหม
เกิดด้วยชีวิต
สกอร์ตอนนี้นะครับ 13-8 เอาเลย เอาก็เอามา
พร้อมเสมอ
แล้วตัวนี้ชื่อว่าอะไรอะ Dark Slayer ไหม โอเค จะได้จำไว้ว่าถ้าเป็นสีม่วงคือ Dark Slayer สีเหลืองก็คือ Abyssal Dragon นะ คือ ซูมต่อไม่รอแล้วนะ นี่เป็นไงเราวนดีนัก แล้วโหมดนี้แทงคือถึกมากทุกคน
หวังให้แก่ข้า
ยิ่งอารัมนะ อารัมก็ถึกมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ไอ้
โยน
ล็อกซี่
ขาด
ผมไปเจอมา เลือดไม่ลดเลยอะ ไม่ได้ดูตอนออกของด้วยนะ น่าเล่นเหมือนกันนะครับ ทาร่ามันหิวเลือดเองได้ด้วยนะส่วนหนึ่ง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโหด โอเค ตอนนี้ป้อมทีมฝั่งตรงข้ามหายไปเยอะแล้ว นี่ อ้าว เราไม่ได้เหรอ เอาเทลได้ไปไม่เป็นไร ทีมเดียวกัน เดี๋ยวเราตุยป้อมมันก่อน เฮ้ย มูลาด ดีนะ หนีออกมาก่อน เดี๋ยวเรา
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
หาเงินก่อนครับ ออกของหน่อย
แสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ใช่ไหม ซูม ซูม ซูมเนี่ย ซูม เห็นทั้งแมปอะ เอาง่ายๆ อยู่ตรงกลางแมปนี่คือเห็นป้อมฝั่งตรงข้ามเลย แต่ลูกกระสุนไม่ถึงนะ แต่ว่าเห็นถึงฝั่งตรงข้ามเลย เห็นไหมเนี่ย
โยนและเด็ดขาด
ยิงโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซูมไปก่อน อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนหมดเลย พี่ข้างล่างมีตัวหนึ่ง เดี๋ยว ทำไมเรดาร์มันสั่น
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่า
เอาไหมนะ ไหนวะ ไม่เห็นเลยอะ เก็บคลิปก่อนละกัน อ้าว มาหลอดโดนแกลกดึงไปละ เฮ้ย ทาร่ามา ไม่ได้นะ ในระยะ อย่างงี้ เฮ้ย โดนอะไรวะ อ๋อ โดนเทรนใช้ท่าอันติครับ เราต้องหนีละ ไม่ได้ ใกล้เกินไปนะ อาศัยยิงแม่นๆหน่อย เล็ก เอ้า เฉียดไป
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลาย
ยิ่งไกลยิ่งวืดเนอะ นี่แน่ วืดไปอีกละ ยิงอะไร มุลาด
หัวคมคม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย <laughs> มันยิงป้อมกันแล้ว เฮ้ย มันยิงป้อมเราแล้วทุกคน โห ขนาดดีดออกมาแล้วยังโดนเทรนเลย ขอไม่ ขอไม่ อี ไม่เน้นคิวครับ เน้นซับอย่างเดียว เราคอยเติมอย่างเดียวพอครับ เพราะว่า
แค่เพียง
<laughs> เอลซูม
ทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ันต้องอย่างนี้แหละเนาะ นี่โบลัด ไปเลยครึ่งหลอด ช่วยเพื่อนเอา Dark Slayer ก่อนครับ ตอนนี้ป้อมฝั่งตรงข้ามนี่หายไปเยอะแล้วนะ เอาเลย เอาเลย
พลังมอบความ หวังให้แก่ข้า
แก๊กปัง
เรียก Dark Slayer
อย่าทำนาคอสแล้ว นี่แน่
Defeated an enemy.
skin ใหม่แกลกด้วยนะตอนนี้ที่เขาแจกกันครับ skin อะไรนะ อะไร cooker นะ <laughs> pot cooker ปะ หม้อหุงข้าวอะ
อ่อนโยนและเด็ดขาด
อยู่ไหนทาร่าอยู่นี่ปะชิปแล้วไง ตอนนี้เรายังไม่ตายเลยนะครับปกติจะตายเยอะมากนะโหมดนี้
การแสวงหาความสุขคือการ
ยังไงดีวะ
Been defeated.
มูหลาดอยู่ข้างล่างครับ ให้มูหลาดตานี้ เกิดไหมไม่เกิดนะ ไม่ค่อยเจอมูหลาดเลยตอนนี้ครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
จะเราอยู่กับมาเราแล้วกัน มาสิใครจะมาขอยิงหน่อย เอ้าหุยวืด ค่อยๆโหมันอยู่ไกลหมดเลยนั้นเรา ตีป้อมตรงนี้ก่อนละกันนะ เพื่อจะดันได้นะครับ
การสื่อสารควรจะเกิด
พี่มูหลาดมา เวละ
An enemy has been defeated. An ally
อยู่ไหนอะ
defeated. An ally has
ขอยิงมูหลาดเลยนะอยู่ไหนวะ เอาเวแล้วทาร่ามาหลายตัวด้วย ไม่น่าทันรอบนี้ตายแน่ เรียบร้อยเลยโดนยุยคิว สกอร์ตอนนี้นะครับ20 ต่อ 24 ต่อ 20 ครับฝั่งเรา24นะ โดยที่ผมคิวไปได้2ตัวแล้วก็ ตายไป1ตัวครับซับไป10
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคน
ในส่วนของป้อมก็ฝั่งตรงข้ามเหลือนิดเดียว
ของเราถูกโจมตี
Been destroyed.
ขอยิงหน่อยสิ เฮ้ย ได้แกงอีกแล้ว ต้องค่อยๆเข้าไปครับ ทันไหมยุย อุ๊ยชิปแล้วชิป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอ วิข้างบนน่ะมันจะตายแล้ว โดนเทนดันจะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดเรียบร้อยเลย เฮ้ย3ป้อมสุดท้ายทำไมมันยากเย็นอย่างนี้เนาะ ไปช่วยนาคอสเอา Dark Slayer ก่อนดีกว่าไหม หรือเราจะตี creep
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เฮ้ยนาคอสกำลังโดนลุมนี่แน่ ยิงโดนไหมวะ แก๊กยิงแก๊กเลยนี่เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบๆไปไหนวะ เฮ้ยไม่ทัน
ลากหัวคมคม
มูลาด
Enemy has been defeated.
เนี่ยเป็นไงลังเล ต้องเล็งดีๆนะครับมีสมาธิในการเล่นตัวนี้หน่อย อยู่ไหนวะ ดูดิ เห็นป้อมฝั่งตรงข้ามเลย โหดมากนะ เล็งทีครึ่งแมปอะ เดี๋ยวเราเอา Dark Slayer ก่อนละกัน เฮ้ยแต่ว่าข้างบนไอ้ข้างล่างก็เลยกันป้อมแตกแล้วนะ เดี๋ยวเราช่วย แต่ถ้าป้อมแตกก่อนก็ไม่เป็นไรนะ ขอเอา Dark Slayer ก่อน จะได้ปล่อยด้านบนเลยแล้วกัน โอเคได้แล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รู้สึกว่าตานี้เราตายน้อยนะ อย่างน้อยๆก็ไม่เป็นภาระทีมหรอกมั้ง พร้อมยังอีเป็นไงเราตีป้อมให้ด้วย
ป้อมศัตรูแตกลงแล้ว
อีทาร่ามา
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ใครอยู่ในป้อม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สกอร์ผมก็คือ 3-2-14 นะครับ
ความสุขคือการมีจุดอ่อน
ขอเล่นกัน เอาไม่เห็นใน map เลยว่าศัตรูอยู่ไหนหมดเนี่ย เอานั่นไง ก่อนนะก่อนนะ ขอเล่นก่อนนะเทรนก็นี่เป็นอะไรยิงโดนด้วย กดปล่อยผิดอะพะเอ้ย เอ้า ไม่โดนเหรอ อย่าทำพวกเรานี่นะ มันยิงทีได้หลายรอบเหมือนกันนะ 4 รอบเนี่ย อย่า ทาร่าอย่ามา ตรงไหนวะ นี่ ยิงโดนเป็นไงละหายไปครึ่งหลอดเลยไหมล่ะ แต่ฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะมีแท้ง2ตัวนะ 3ตัว มันก็เลยยิงเข้ายากหน่อยนะครับ ทั้งทาร่าทั้งแกลกแล้วก็เทรนนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ยังไงทาร่า ทาร่าหนีวะ วาย ไปไหนหมดแล้ว หรือ3ตัวหนีก่อนละกัน ขอยิงหน่อย นี่ซูมไปเลย เดี๋ยว ทำไมเหลือ2คน ไปเอามังกรก่อนก็ได้ไหม ทันไหม น่าจะทันมั้ง แต่เฮ้ยเทนมาวะ เว้ย โอ้โห เทนฟันไกลมากอะ เฮ้ย ได้นิดเดียว ได้มังกร ก่อเกิดจ้า ไม่ทัน เฮ้ย แต่เมื่อกี้เราได้ Dark Slayer นะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามตาย4 รีบเลยครับ ได้ปิดเกมแล้วรอบนี้ เฮ้ย แต่รอบนี้มูลาดอาจจะฝึกเล่นก็ได้มั้ง รู้สึกว่าไม่โหดเท่ากับตาก่อนๆที่ผมเคยเจอ ยิงป้อมเลยนะจ๊ะ ปิดเกมดีกว่านานแล้ว โอเคครับ เฮ้ย มหัศจรรย์มากรอบนี้ตายน้อยมาก ทุกคนตายแค่3ตัวเองอะ นั่นก็คือเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้า teamfight ด้วยหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม MVP ก็คือนาคอนนะ skin สวยมาก ช่วงนี้ปล่อยให้เล่นฟรี หลาย skin นะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะ